สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวเข่งคือเก่า กับบรรยากาศยามแลงๆ เนาะ สาวเข่งก็สิมาเฮ็ดกินยามแลงคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เนาะ เมนูสาวเข่งก็คือก้อยกะปอมพี่น้อง สาวเข่งสิก้อยกะปอมใส่หมากม่วงกะซอน้อยเนาะพี่น้อง กะปอมสาวเข่งก็เป็นกะปอมก่าโตบักใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวสิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ตอนนี้สาวเข่งก็ยังบ่ได้ซอยเข้าพี่น้อง ยังบ่ได้คั่วฮอดกะปอมเนาะ เดี๋ยวมันครบเด้ นี่พี่น้องกะปอม มีกะปอมอยู่สามโตเนาะ โตนี้สิใหญ่กว่าหมู่พี่น้อง กะปอมแม่ใหญ่เพิ่นหมกแล้วสองโตพี่น้อง เพราะว่าพ่อสาวเข่งเพิ่นไปเยืองเนาะพี่น้อง เพิ่นไปมื้อหน้ามื้อวานนี่แหละเนาะ เพิ่นก็เลยได้กะปอมมาพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นกะปอมสาวเข่งเนาะพี่น้อง กะปอมก่าเด้อพี่น้อง สามโตเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิไปคั่วกันเลยพี่น้อง ตอนนี้เนาะพี่น้อง สาวเข่งก็ได้เผาแล้วเนาะ สาวเข่งก็สิมาเอาเกล็ดมันออกเลยพี่น้อง เอาเกล็ดกะปอมออกเนาะ นี่กะปอมก่าพี่น้อง เฮาเผาใส่ขี้เถ้าแล้วเนาะพี่น้อง เอาเกล็ดออก ก่อนสิก้อยก็เอาเกล็ดออก แล้วก็สาวเข่งสิปิ้ง ปิ้งแล้วก็สิไปยำหมากม่วงพี่น้อง บัดนี้ ถ้าก็สิได้กินก้อยกะปอมเนาะ ได้กินแต่โดนๆ เลยพี่น้อง นี่พี่น้อง เอาออกแล้วแหละเนาะ ตัวหนึ่งเนาะ ยังตัวที่สองบัดนี้ นางเลิกพี่น้อง แล้วแหละตัวที่สองมาตัวที่สามเนาะ ตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง ไก่กะโอ้ย ก้อยกะปอมของแซ่บพี่น้อง แม่ใหญ่เพิ่นก็หมกเนาะ หมกสองโตพี่น้อง ยังสามโตเนาะ สาวเข่งก็สิก้อยแบบอยากกินก้อยแบบใส่หมากม่วงส้มๆ หั้นนะพี่น้อง คือสิแซ่บว่ะ ก็เลยสิก้อยเนาะ บ่ให้เพิ่นหมกเบิดพี่น้อง นี่เฮาก็เอาออกแล้วแหละเนาะพี่น้อง ก็บ่ได้ออกเบิดคู่อันดอกเนาะ โตมันบ่ออกก็หนังมันเลิกพี่น้อง เดี๋ยวสาวเข่งก็สิมาแสะปิ้งเด้อเนาะพี่น้อง ตอนสาวเข่งอะแสะเอาขี้มันออก สาวเข่งก็สิบ่ได้ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง สามโตเนาะ มีโตใหญ่ๆ ตอนนี้เนาะพี่น้อง สาวเข่งก็สิได้ปิ้งกะปอมแล้วเนาะ สาวเข่งก็ได้เอือบเกลือแล้วพี่น้อง ไม้หีบก็สีดำๆ เลยเด้อพี่น้อง ปิ้งกะปอมเนาะ ไฟอยากแฮง เฮาก็สิพลิกเอาไวๆพี่น้อง สาวเข่งได้แซะเนาะพี่น้อง ตัวผู้มันสาวเข่งเอาออกเบิด อีหยังมันก็ได้เนาะ ไฟอยากแฮงเด้อพี่น้อง นี่ เดี๋ยวสาวเข่งก็สิมายำหมากม่วงเนาะพี่น้อง วันนี้เฮาก็สิปิ้งกะปอมไว้แล้ว สาวเข่งก็สิมายำหมากม่วงไว้ใส่ก้อยกะปอมนั่นแหละพี่น้อง ตอนนี้สาวเข่งก็ได้ปิ้งกะปอมแล้วเนาะพี่น้อง สาวเข่งก็สิได้มายำหมากม่วงเนาะ หมากม่วงสาวเข่งก็สองหน่วยพี่น้อง ก็ยังบ่แน่ใจว่าสิใส่เบิดหรือบ่เนาะ เฮาก็สิยำไปเบิ่งพี่น้อง คันมันหลายก็ใส่บ่เบิดเนาะ ยำน้อยๆพี่น้อง ว่าสิยำน้อยๆ มันบ่น้อยพี่น้อง ตัวผู้ตัวใหญ่นะมันอะไรพี่น้องเอ้ย ว่าสิยำน้อยๆก็บ่น้อยเลยพี่น้อง มันตอนใหญ่เนาะ มีดเฮาบ่คมปานใด เฮ็ดกินยามแลงๆพี่น้องเอ้ย ก้อยกะปอมใส่หมากม่วงเนาะ อยากเฮ็ดตอนน้อยมันก็บ่น้อยเลยพี่น้อง แล้วมันจั่งซอยอีกเทื่อหนึ่งเนาะ มันบ่น้อย อาหารแบบบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องก็มีแต่สิแหละ บ่จักมีเขียด มีอึ่ง มีกะปอมพี่น้อง ของกินก็ได้เนาะ หมากม่วงน้อยมันบ่ส้มก็บ่แซ่บเด้อพี่น้อง สำหรับสาวเข่งดอกเนาะ ต้องหมากม่วงสีลายๆนี่ พริกปิ้งก็เอาแบบแหมๆเนาะพี่น้อง ไฟไหม้ ไฟไหม้ก็มันสิบ่สุกเด้พี่น้อง เฮาต้องเอาแบบมันเหลืองๆเนาะ แล้วแล้วพี่น้อง นี่หมากม่วงเฮาก็หลายเติบเนาะ เดี๋ยวสาวเข่งก็สิถ่าพู้นแหละ กะปอมสุกพู้นแหละพี่น้อง สาวเข่งก็สิได้มาผักกะปอมแล้วก็สิเอาไปก้อยเนาะพี่น้อง ตอนนี้ปิ้งกะปอมของเฮาก็ได้สุกแล้วพี่น้อง เหลืองอ้อยๆอยู่เนาะ สาวเข่งก็สิมาผักกันเลยพี่น้อง บัดนี้ กรอบๆเลยเนาะ เอาไว้ก่อน มีดของเฮา สาวเข่งก็สิตัดปากมันออกเนาะ ค่ำแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็สิเข้า 6 โมงแล้วเนาะ เริ่มสิมืดแล้วเด้อพี่น้อง แล้วแล้วโตนึง พันปากเนาะ กล้องสั่นบ่พี่น้อง โตน้อยนี่แม่ไข่ ตอนนี้เนาะพี่น้อง สาวเข่งก็ได้พักแล้วเรียบร้อยแล้วนี่พี่น้อง สาวเข่งก็สิมาก้อยเลยเนาะพี่น้อง ลงมือเลยเนาะ ผักสาวเข่งก็มีผักบั่ว แล้วก็ผักเสริมหรือว่าสะระแหน่แหละเนาะพี่น้อง แล้วก็อันนี้ก็สิเป็นหมากม่วงของเฮาพี่น้อง เฮาก็สิใส่หมากม่วงเลยเนาะพี่น้อง สาวเข่งก็เอาไปพักตื่มอีกเนาะ เพราะว่ามันดอกใหญ่พี่น้อง ใส่เบิดเลยเนาะ สิได้แบบส้มๆ ใส่หมากม่วงแล้วเฮาก็สิมาใส่ข้าวคั่วเนาะพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วแล้วก็แป้งนัวจ้า แล้วก็หมากพริกเนาะพี่น้อง พริกป่นหั้นแหละเนาะ สาวเข่งใส่เป็นพริกป่นเด้อพี่น้อง แล้วแต่สูตรไผเนาะ สาวเข่งสิเอาสีเผ็ดๆ จักหน่อยเนาะ ต่อมาก็เป็นปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกก็บ่มีน้ำเนาะ ใส่ปลาแดกแล้วเฮาก็สิคนๆ เนาะพี่น้อง ให้มันเข้ากัน นี่พี่น้อง ปรุงแล้วเนาะ เดี๋ยวสาวเข่งก็สิมาซอยผักเลยพี่น้อง บัดนี้ ใส่ผักก่อนจั่งซีมเนาะ ว่ารสชาติมันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง ผักเสริมกับผักบั่วเนาะ อันนี้ เอาจากสวนเจ้าของนี่แหละพี่น้อง นี่โรยใส่เลยพี่น้อง โอ้ย โรยผักใส่เลยเนาะ หอมอีหลีพี่น้อง ขะลนขะลนบัดนี้ คือสิส้มคัก เพราะว่าหมากม่วงก็ใส่หลายอยู่เนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง สีสันหน้าตาของก้อยกะปอมสาวเข่งเนาะ เดี๋ยวเฮาก็มาซิมเบิ่งเลยพี่น้องว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ เม็ดแป้งนัวยังอยู่นะพี่น้อง เดี๋ยวสาวเข่งก็สิมากินจักคำสองคำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องว่ากิน บางคนก็คิดว่าสาวเข่งบ่กินกะปอมพี่น้อง กินเนาะ กินเบิด กินกะปอม อึ่ง เขียด กินได้เบิดพี่น้อง บ่ได้เลือกอาหารเนาะ ของมักแหละกะปอมนี่พี่น้อง หมกก็แซ่บ ก้อยก็แซ่บเนาะ เดี๋ยวสาวเข่งก็สิไปเอาข้าวเหนียวฮ้อนๆมากินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่พี่น้อง ก้อยกะปอมสาวเข่งเนาะ โอ้ย เดี๋ยวสาวเข่งก็สิมาตุ้ยกินจักคำสองคำเนาะ ให้ FC พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ลองซดพี่น้อง ส้มคัก กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง มาเด้อ ซิมเด้อพี่น้อง ซิมเนาะ ส้มคักพี่น้อง คุยเลยเนาะ ส้มหมากม่วง ก้อยกะปอมสูตรสาวลาวเด้อพี่น้อง กินได้คำหนึ่งเนาะ แซ่บ สีส้มๆเนี่ยเนาะพี่น้อง แล้วพี่น้อง เมนูมื้อนี้เนาะ ก็สิมีก้อยกะปอมนี่แหละพี่น้อง สิกินมื้อนี้เนาะ บักหลายๆนะ บ่ได้น้อยนะพี่น้องนี่ ก็โอเคเด้อพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเข่งเฮ็ดคลิปหน้าต่อไปแน่เด้อพี่น้อง และที่สำคัญเนาะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งล้าสาวลาวเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี